สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนเรศจันทาวัฒนาครับ วันนี้นะฮะวันแห่งความสุขสากล วันแห่งความสุขสิ่งที่พวกเราทุกคนอยากจะมีให้มันเกิดขึ้นทุกๆวัน แน่นอนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าความสุขสร้างได้สร้างได้ยังไงนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดให้ฟัง นอกจากความสุขที่มันถูกสร้างจากจิตใจจากความคิดจากอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้ว สิ่งสำคัญหนึ่งสิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดความสุขได้ทุกวันคือการใช้สารอาหารที่มีงานวิจัยในการปรับคลื่นสมองให้สู่คลื่นแห่งความสุขนั่นเองครับผม วันนี้ผมมีสารอาหารสองตัวสองกลุ่มมาแนะนำนะฮะที่จะช่วยในเรื่องของการปรับคลื่นสมองให้เราเข้าสู่คลื่นแห่งความสุขดีไหมฮะ ตัวแรกครับเป็นกลุ่มกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทอรีนครับทอรีนมีงานวิจัยเยอะมากเลยครับผมกล่าวโดยสรุปว่าทอรีนน่ะงานวิจัยเด่นๆของเขาคือการย้อนวัยสมอง ทำให้สมองเราเด็กลงและที่สำคัญทอรีนยังช่วยปรับคลื่นสมองของเราให้สู่คลื่นแห่งความสุขคลื่นแห่งความผ่อนคลายนะฮะตลอดเวลาด้วยเพราะฉะนั้นทอรีนเหมาะมากกับคนที่ใช้สมองมาหนักๆรู้สึกเครียดรู้สึกความจำไม่ค่อยดีแล้วมันก็รู้สึกว่าในแต่ละวันที่เรานอนตื่นมามันไม่ค่อยมีความสุขและทอรีนทำให้เราหลับลึกดีด้วยนะฮะถัดมาครับสำหรับกลุ่มคนที่รู้สึกว่ามันมี ความเครียดมันไม่เกิดความสุขแล้วมันทำให้เรานอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับไม่ง่วงหลับก็หลับยากผมจะแนะนำกลุ่มกลุ่มสารอาหารที่ชื่อว่า Easy ครับ Easy เนี่ยมีสารอาหารเยอะแยะเลยแต่ตัวเด่นๆมันชื่อกรดอะมิโนที่ชื่อ L-theanine L-theanine เนี่ยพบมากในชาเขียวครับใน Easy เราเลยสกัดออกมา L-theanine มีงานวิจัยในเรื่องของการปรับคลื่นสมอง ปรับคลื่นสมองทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสงบรู้สึกว่าทำให้การพักผ่อนของเราดีขึ้นและที่สำคัญมันทำให้เราอารมณ์ดีครับตามชื่อว่า Easy อะไรก็ Easy นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยในเรื่องของ L-theanine เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคลายเครียดได้อย่างดี มากๆเลยเห็นไหมครับความสุขสร้างขึ้นได้และอย่าลืมวันนี้ครับเครื่องดื่มที่จะสร้างความสุขให้กับเราอย่างดีเลยก็คือชาเขียวอย่างที่ผมบอกว่า L-theanine กรดอะมิโนแห่งความสุขพบมากในชาเขียวดังนั้นการดื่มชาเขียวโดยเฉพาะชาเขียวเข้มข้นที่มี อี จี ซี จี เข้มข้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีทีอานีนที่เพิ่มขึ้นอีกในในเครื่องดื่มตัวนี้ทำให้เรารู้สึกคลายเครียดและผ่อนคลายกับวันดีๆวันแห่งความสุขสากลในวันนี้วันนี้ผมลาไปก่อนฝากไว้เท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ